ท่ามกลางการเผชิญหน้ากับปัญหาจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มหาวิทยาลัยทักษิณเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขและบรรเทาความรุนแรง ผลกระทบที่เกิดขึ้นได้หลากหลายรูปแบบ กล่าวได้ว่าสามารถเป็นต้นแบบและขยายผลไปยังภาคีความร่วมมือเชิงสถาบัน และภาคส่วนอื่นๆได้เป็นอย่างดี มหาวิทยาลัยทักษิณให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือเยียวยานิสิตด้วยนโยบายและรูปแบบการช่วยเหลือที่สำคัญในหลายประการ ได้แก่การทำประกันชีวิตไวรัสโคโรนา 2019 ให้แก่นิสิตและบุคลากร จัดสรรทุนการศึกษาเพื่อช่วยเหลือนิสิตที่ได้รับผลกระทบ ปรับลดค่าธรรมเนียมการศึกษา สนับสนุนค่าอินเทอร์เน็ต ขยายเวลาการชำระเงิน ค่าธรรมเนียมการศึกษา คืนเงินบำรุงหอพักนิสิต รวมถึงจัดสรรทุนการศึกษาในรูปแบบต่างๆ มหาวิทยาลัยทักษิณได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ เทคโนโลยีที่เหมาะสมสู่สังคมและชุมชน ผ่านการใช้ทุนความรู้ เทคโนโลยี งานวิจัย และนวัตกรรมของคณะ และหน่วยงานต่างๆ ในมหาวิทยาลัย ดังนี้ คณะอุตสาหกรรมเกษตรและชีวภาพ ผลิตแอลกอฮอล์แจกจ่ายแก่ประชาชนจำนวน 10,000 หลอด และได้ถ่ายทอดองค์ความรู้การผลิตแอลกอฮอล์เจลแก่ชุมชนอีกด้วย ทั้งยังเปิดให้บริการหน่วยพัฒนาการแปรรูปและนวัตกรรมอุตสาหกรรมเกษตร เพื่อช่วยในการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์มูลค่าเพิ่มจากผลผลิตทางการเกษตร ช่วยยกระดับศักยภาพของผู้ประกอบการในชุมชน โดยมีคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษา คณะวิทยาศาสตร์ดำเนินการสกัดแอลกอฮอล์จากสุรากลั่นชุมชนนำมาแปรรูปเป็นแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นสูง เพื่อนำไปใช้ต่อในการผลิตแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อแจกจ่ายฟรีแก่ประชาชนทั่วไป และผลิตหน้ากากใสปริ้น3มิติด้วยวัสดุ PLA ซึ่งสามารถทำความสะอาดได้ คณะวิศวกรรมศาสตร์คิดค้นนวัตกรรม Green Silver Nano เคลือบหน้ากากอนามัย ป้องกันเชื้อโรค และสร้างเครื่องจ่ายเจลแอลกอฮอล์อัตโนมัติ โดยลดความเสี่ยง และเพิ่มความสบายใจให้กับผู้ใช้เจลแอลกอฮอล์ คณะเทคโนโลยีและการพัฒนาชุมชน สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักให้ประชาชนปลูกกินเอง ตามโครงการ TSU Seeds for Life ใส่ใจให้เมล็ดพันธุ์ต้านโควิด -19 ซึ่งสามารถบริจาคให้ประชาชน 800 ครัวเรือน และการจัดเสวนาออนไลน์ การปรับตัวของเกษตรกรด้วย สำนักส่งเสริมการบริการวิชาการและภูมิปัญญาชุมชน เปิดหลักสูตรการทำอาหารปักใต้ โดยเน้นใช้วัตถุดิบของท้องถิ่น ภายใต้โครงการบริการความรู้สู้โควิด -19 ด้วยภูมิปัญญา และโครงการภูมิปัญญาสมุนไพรสู้ภัยโควิด -19 รวมทั้งหมด 11 หลักสูตร คณะวิทยาการสุขภาพและการกีฬา พัฒนารูปแบบการออกกำลังกายของผู้สูงอายุ โดยใช้ชื่อว่าโปรแกรมไอเท่ง การทำอโรมาถุงหอมสมุนไพรสดจากพืชสมุนไพรใกล้บ้านแก่ผู้สูงอายุ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีต่อสู้กับสถานการณ์การระบาดของโรค คณะนิติศาสตร์จัดตั้งศูนย์นิติศาสตร์ชุมชน ให้คำปรึกษาปัญหาด้านกฎหมาย แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ คณะศิลปกรรมศาสตร์ใช้เครื่องมือทางศิลปะและวัฒนธรรมเป็นช่องทางสื่อสารสู่สังคม ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ป่วย และประชาชน โดยร่วมกันผลิตเพลงกำลังใจต่อกัน หัวใจข้ามฝ่า และเพลงใจหนึ่งเดียว ส่งผ่านกำลังใจ เพื่อก้าวผ่านโควิด -19 ไปด้วยกัน คณะศึกษาศาสตร์ทำการสำรวจผลกระทบ การปรับตัว การมีส่วนร่วมในการให้ความช่วยเหลือสังคม จากวิกฤตสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของนิสิตและนักศึกษาในมหาวิทยาลัยพื้นที่จังหวัดสงขลา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ จัดทำโครงการบันทึกประวัติศาสตร์ผ่านทางหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ การสร้างพื้นที่กวีนิพนธ์โดยให้นิสิตคณะต่างๆ ร่วมกันใช้พื้นที่นี้ คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจจะทำโครงการเพื่อสนับสนุนการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการ เช่น โครงการพัฒนาศักยภาพนักการสื่อสารชุมชนเป็นมัคคุเทศก์ คณะพยาบาลศาสตร์จัดเสวนาออนไลน์ หัวข้อ ร่วมเรียนรู้อยู่ปลอดภัยฝ่าโควิด -19 ริเริ่มให้มีแบบบันทึกสุขภาพ และมีการสื่อสาร การบริการวิชาการด้านการดูแลสุขภาพ เกี่ยวกับการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ผ่านช่องทางต่างๆ ของมหาวิทยาลัย สำนักบ่มเพาะวิชาการเพื่อวิสาหกิจในชุมชน เป็นหน่วยขับเคลื่อนนวัตกรรมเพื่อสังคม กิจกรรมบ่มเพาะและทดลองสร้างต้นแบบผลิตภัณฑ์ โดยมีความช่วยเหลือในรูปแบบของพี่เลี้ยง กิจกรรมอบรม และทุนช่วยเหลือ นอกจากนี้ยังมีการบูรณาการความรู้ข้ามส่วนงานเพื่อถ่ายทอดความรู้ เทคโนโลยี วิจัย และนวัตกรรมเพื่อสังคมที่ร่วมกันหลายหน่วยงาน เช่น นิสิตผลิตร่วมคณะศึกษาศาสตร์ และคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ใช้วัฒนธรรมท้องถิ่นภาคใต้ ทอล์กโชว์หนังตะลุง รณรงค์ป้องกันโควิด -19 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งให้ทุกคนข้ามผ่านสถานการณ์นี้ สถาบันทักษิณคดีศึกษา ร่วมกับศิลปินพื้นบ้าน ใช้เพลงเรือแหลมโพ รณรงค์เพื่อสร้างความตระหนักให้กับประชาชน ด้วยวัฒนธรรมท้องถิ่นลุ่มทะเลสาบสงขลา เครือข่ายประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยทักษิณจัดเสวนาออนไลน์ COVID Panic Disorder ปรับตัวอย่างไรไม่ตระหนก ขับเคลื่อนนวัตกรรมสังคม สู้ภัยโควิด -19 การเสวนาทางรอด ทางเลือก สังคมไทยในโควิด -19 โดยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วีรศักดิ์จงสุวิวัฒน์วงศ์อุปนายกสภามหาวิทยาลัยทำหน้าที่แทนนายกสภามหาวิทยาลัยทักษิณเป็นต้น มหาวิทยาลัยทักษิณได้จัดทำโครงการจ้างงานประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภายใต้ชื่อโครงการอาสาสมัครชุมชนสู้ภัยโควิดมหาวิทยาลัยทักษิณซึ่งถือเป็นมหาวิทยาลัยในภาคใต้ที่ได้รับการสนับสนุนอัตราการจ้างงานสูงสุด โครงการนวัตกรชุมชนมหาวิทยาลัยทักษิณภายใต้โครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ TSU 2T โดยมีการจ้างงานทั้งสิ้น 1,300 อัตรา โครงการสุดยอดแนวคิดนวัตกรรมใหม่ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก และโครงการแฮกกาตอน ภายใต้โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบล เครือข่ายภาคใต้ตอนล่าง โดยเปิดโอกาสให้ผู้ได้รับการจ้างงาน ระดมความคิดอย่างสร้างสรรค์ ผ่านการเรียนรู้และการปฏิบัติจริงในชุมชนนำเสนอผลการเรียนรู้ภายใต้โจทย์แนวทางแก้ปัญหาขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก และนำแนวทางการพัฒนาในรูปแบบไอเดีย ไปทดลองทดสอบในพื้นที่จริง โครงการสนับสนุนชุมชนนวัตกรรมเพื่อการพึ่งตนเองและการประกอบการ โดยเน้นการนำองค์ความรู้ วิจัย และนวัตกรรมของมหาวิทยาลัย ไปสู่การถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชน การส่งเสริม การพัฒนา สร้างผู้ประกอบการ การตลาดออนไลน์ เป็นต้น มหาวิทยาลัยทักษิณและหน่วยงานปฏิบัติการอวส่วนหน้า ได้ร่วมมือกับหน่วยงานและองค์กรภาคี ทั้งภาครัฐและเอกชนในจังหวัดพัทลุง เปิดโรงพยาบาลสนาม ขนาด 350 เตียง ในชื่อ ศูนย์น้ำใจคนเมืองลุง ณ สำนักส่งเสริมการบริการวิชาการและภูมิปัญญาชุมชน นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยทักษิณยังเปิดตัวผลิตภัณฑ์ TSU Nanomask และ TSU Herbal Alcohol Spray ตอบรับสังคมวิถีใหม่ ด้วยการนำผลงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์เชิงสังคม ด้วยศักยภาพ องค์ความรู้เทคโนโลยี และนวัตกรรมของมหาวิทยาลัย ที่จะพัฒนาต่อยอดสู่ผลิตภัณฑ์หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ เคลือบซิลเวอร์นาโน และสเปรย์แอลกอฮอล์สมุนไพร จากองค์ความรู้และนวัตกรรม การผสมผสานบูรณาการวิทยาการสมัยใหม่ กับภูมิปัญญาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยยังให้ความสำคัญกับการสร้างความเป็นพลเมือง ที่เรียกว่าพลเมืองทักษิณให้บุคลากร นิสิตเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาการช่วยเหลือประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ อาหาร และของใช้จำเป็นสำหรับประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชน คือการจัดทำโครงการอาสาสมัครระยะไกล สู้ภัยโควิด -19 โดยการเชิญชวนบุคลากรและนิสิตร่วมบรรจุสเปรย์แอลกอฮอล์มิติใหม่ โดยรับไปทำงานที่บ้าน ซึ่งทุกคนในครอบครัวสามารถร่วมแรงร่วมใจกันได้ นับว่ามหาวิทยาลัยทักษิณเป็นส่วนหนึ่งของสังคมอย่างมีนัยสำคัญ ในการร่วมกันแก้ปัญหาสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การสนับสนุนการนำความรู้เทคโนโลยี นวัตกรรม ตลอดจนการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่สังคม ร่วมสร้างสังคมสู่ความยั่งยืนด้วยพลังปัญญา และการปฏิบัติการด้วยความรู้ตามปณิธานของมหาวิทยาลัย ในการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อสังคมทำให้มหาวิทยาลัยทักษิณเป็นที่รู้จักได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นในปัจจุบัน